คลิปนี้ช่างซ่อมผ้าจะมาแบ่งปันวิธีตัดชายเดรสที่มีซับในเย็บกลับนะคะ ตัดชายเดรสที่มีซับในเย็บกลับ ลูกค้านะคะต้องการความยาวที่ สามนิ้วครึ่งนะคะ เราก็จะจับ จับเดรสนะคะ จับเดรสมาวางแบบนี้นะคะ หาเข็มหมุดมากัดไว้นะคะ กัดตรงริมนะคะ ตรงริม ตรงริมชายนะคะ ที่เราจะตัดออก เสียงอาจจะค่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีไมค์นะคะ เสร็จแล้วเราเช็คขึ้นมานะคะ จากชาย จากชายขึ้นมานะคะ วางไม้บรรทัด ให้ชนชายสามนิ้วครึ่งนะคะ เช็คเป็นระยะระยะ พอเราเช็คได้แล้วนะคะ เราวางไม้บรรทัดนะคะ ลงตรงที่เรา ติ๊กไว้นะคะ สอดชอล์กเข้าไปข้างล่างนะคะ กดไม้บรรทัดแล้วก็ขีดนะคะ พอเสร็จแล้วเราจะต้องเผื่อเย็บลงไปประมาณนิ้วครึ่งนะคะ เราก็ใช้สายตาเลยค่ะ ตัด ตัดออกมาพร้อมกันเลยนะ ทั้งซับในแล้วก็ตัวนอกนะคะ ซับในตัวนี้นะคะ ตอนนี้เท่ากันกับตัวนอกนะคะ แต่เราจะต้องตัดซับในขึ้นมาอีก เราจะตัดซับในขึ้นมาอีกประมาณนิ้วครึ่งนะคะ นิ้วครึ่ง ตัดเท่าที่เราเผื่อไว้นะคะ ตัดซับในให้ให้ปลายซับในเหลือเท่าที่เราเผื่อไว้นะคะ ที่เราเผื่อไว้เนี่ย ที่เราจะจะรีดพับอะนะ ประมาณนิ้วครึ่ง แล้วก็เลาะตรงสาบนะคะ เลาะตรงสาบที่มันติดกันนี่นะคะ ออก เลาะที่ติดกับสาบออกแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้าง แล้วเราก็จะตัดเฉพาะซับในนะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าตัดซับในสั้นกว่า ตัวนอกแล้วมันจะ เย็บกันได้ยังไงนะคะ ต้องดูตอนต่อไป เสร็จแล้วตอนนี้ซับในเราสั้นกว่าแล้วเห็นไหมคะ แล้วเราจะต้องมาเย็บกลับนะคะ เย็บกลับสาบตรงนี้นะคะ เราจับผ้าสาบแบบนี้นะคะ พับเข้ามาอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะต้องไปเย็บกลับตรงนี้ก่อนนะคะ วิธีการตัดชายซับในที่มันมี ตัดชายที่มีซับในเย็บกลับอ่ะมันก็จะยุ่งยาก พอสมควรนะคะเพื่อนๆ มันค่อนข้างทำยากพอสมควรนะคะ แต่ถ้าเรารู้หลักนะคะ มันก็จะง่ายนะคะ พอเราตัดเสร็จแล้วซับในสั้นกว่าแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเย็บกับสาบนะคะ สาบ อันนี้ชิ้นสาบ อันนี้ชิ้นตัวนะคะ เราก็พับนะคะ พับด้านสาบเข้าไป ให้ตรงชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้า ชิ้นหน้าที่เป็นชิ้นหน้าหลบสาบ เป็น เป็นสันทบ เป็นสันทบที่แบบว่าเอากันปิ้นอะ ที่เขากันปิ้นสาบไว้นะคะ ขึ้นมาแล้วก็ชนสุดๆเลยนะคะ ชนสุดๆแบบนี้ ชนสุดๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราไม่ถนัด มือใหม่ไม่ถนัด เอาเข็มหมุดกัดไว้นะคะ แต่ช่างซ่อมผ้า จะไม่กัดเพราะว่าจะต้องจับทำไปเย็บไปนะคะ เสร็จแล้วเส้นที่สาบที่จะมาต่อกับซับในนะคะ เราพับนะคะ เราพับ เราพับเข้ามาตรงรอยเย็บนะคะ รอยเย็บของ ของเส้นเย็บระหว่างซับในกับสาบ แล้วเราก็เย็บขึ้นมานะคะ เย็บขึ้นมาจากชายที่เราวัดไว้นะคะ นิ้วครึ่ง ที่เราเผื่อยืดลงไปนิ้วครึ่งนะคะ เราเย็บตรงจุดนิ้วครึ่งนะคะ ถ้าเป็นเราทำเราจะไม่ขีดนะ เย็บมาเลย เย็บมาเลยนะคะ ที่ ที่เส้นกลางหน้า เย็บแบบนี้เลยนะคะ ชิ้นซับในยังไม่ได้เย็บนะคะ ซับในยังอยู่ เย็บเฉพาะสาบ ข้างบนเผื่อไว้อย่างนี้แหละนะคะ เนี่ย เผื่อเขาเอาชายลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราก็เย็บอีกเส้นหนึ่ง กันมัน เปิดไปมานะคะ เย็บสองข้างให้เหมือนกัน พอเราเย็บได้สองข้างแล้วนะคะ แล้วมือเรามือเราสอดเข้าไปในนี้นะคะ สอดเข้าไปในสาบนะคะ ในถุงสาบตรงนี้ เราจับตรงนี้พับขึ้นนะคะ เอาเอานิ้วทิ่มไว้ตรงนี้นะคะ พับขึ้น กดนะคะ กดแล้วก็ดันลงไปอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราเราจะต้องเช็คสาบดูก่อนนะคะ สาบหน้าว่าความยาวของสาบหน้าซ้ายขวามันเท่ากันหรือเปล่า เพราะว่า เราจับเย็บเอาเลยเนาะ เราไม่ได้วัดอะไรไง เนี่ย ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ พับแล้วก็จับยัดลงไปอย่างนี้นะคะ ถ้าเราเย็บกลับแบบนี้นะคะ สาบข้างหน้าเขาจะเป็น มุมสวยมากนะคะ มุมสวยมาก เสร็จแล้วเรากลับออกมานะคะ กลับออกมา กลับออกมาก่อนโดยที่เรายังไม่ได้เย็บซับในนะคะ เราก็เอามาวาง เอาสาบมาวางนะคะ เช็คดูนะคะ สาบกระดุมเนี่ย เขาเป็นสาบป้ายกันนะ เราก็มาเช็คดูนะคะ ติดกระดุม ติดกระดุมเม็ดที่ยังมีอยู่ไว้ เราก็ไล่ลงมานะคะ ไล่ลงมาว่า มันเหลือไหมนะคะ อันนี้ อันนี้มันเหลือนะคะ เราต้องดูว่า ข้างไหนเหลือนะ ถ้าข้างนี้เหลือ เราไปเย็บกับข้างนี้เข้าอีกนะคะ มันเหลือเท่าไหร่ อันนี้เหลือประมาณหนึ่งกระเบียด เราก็เย็บอีก ยังเย็บไม่ถึง เพราะว่าเราไม่ได้วัดไง เราใช้คำนวณเอาเมื่อกี้เนาะ อ่ะ แล้วก็กลับออกมาแล้วก็เย็บเหมือนเดิม ค่ะ พอดีมีลูกค้ามาเนาะ ก็เราก็จะเช็คดูนะคะว่าชายมันเท่ากันไหมนะคะ ถ้ามันไม่เท่าเมื่อกี้เราไปเย็บมาแล้วเนี่ยนะ ตอนนี้เช็คเท่ากันแล้วนะคะ พอเท่ากันแล้วปุ๊บเราก็ กลับออกมานะคะ ไอ้ที่เราเย็บไว้เมื่อกี้เนี่ยเรากลับออกมาเหมือนเดิม ทีนี้เราจะกลับออกมาทั้งตัวเลยนะคะ กลับออกมาทั้งตัวเลย แบบนี้ ปกติ จะทำ คลิปมาแบ่งปันเพื่อนๆนะไม่ได้คิดคอนเทนต์เลยนะคะ พอดีมีงานแบบไหนที่เราคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เราก็จะทำทำเลยนะเดี๋ยวนั้นนะคะ ก็เลยแบบว่าบางทีก็มีลูกค้าเข้ามาก็เลย จะยุ่งนิดนึงนะคะ พอเรากลับออกมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะจับซับในนะคะ ตรงนี้ซับในเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าตรงเนี้ยซับในมันไม่เท่ากันนะคะ แต่เราจะบังคับมันให้เท่ากันด้วยการยกซับในขึ้นมานะคะ ยกซับในขึ้นมา มาริมเลยนะคะ มาริมชายตรงนี้เลยนะ แล้วเราก็เย็บนะคะ การทำซับในแบบนี้ทำได้กับเสื้อสูทนะคะ เสื้อสูทเดรสนะคะ เราเย็บมานะคะ เราเย็บมา เราก็จับนะคะ เช็คเนี่ยตะเข็บข้างเนี่ยให้เท่ากันนะคะ ทำได้กับเดรส ทำได้กับกระโปรงนะคะ กรณีที่มีซับในเย็บกลับแบบนี้ ถ้าเราเป็นมือใหม่แล้วไม่ถนัดนะคะ เราสามารถเอาเข็มหมุดกัดไว้ก่อนได้นะคะ เนี่ย ซับในถ้ามันเหลือนะคะ เนี่ยจับตรงนี้ก็เราก็ดึงมาจับเป็นตะเข็บข้างให้ตรงกัน ซับในถ้ามันเหลือ เราก็เย็บกลับให้มันเท่าตัวนอก หรือไม่เราก็พับเป็นจีบไว้เลยนะคะ แต่แต่ว่าเป็นจีบต้องให้แบบว่า จีบส่วนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ให้มันที่ไม่น่าเกลียดนะคะ อาจจะจีบกลางหลังก็ได้ เราเย็บมานะคะ จนจะถึงตรงตรงสุดท้ายนี่นะคะ เราก็ยกซับในเหมือนกันนะคะ ยกซับในบังคับให้เขาไป ไปอยู่ให้ได้ตรงตรงนั้นอะ ตรงริมตัวนะคะ พอเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ พอเราเย็บซับในกับตัวนอกติดกันแล้วตรงชายนะคะ ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่าเราเราจะพับชายเท่าไหร่ เราก็ มาดูจากตรงสาบนี่นะคะ ตรงสาบนี่ เนี่ย ตรงสาบที่เราเย็บไว้นะคะ มันใหญ่เท่าไหร่นะคะ ใหญ่จากริมมาเท่าไหร่ก็ประมาณนิ้วครึ่งที่เราเผื่อผ้าไว้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ย ประมาณนิ้วครึ่งใช่ไหมคะ เราก็จะจับนะคะ จะจับผ้านะคะ พับตรงนิ้วครึ่งนี่เลยนะคะ ตามตะเข็บนะคะ พับตรงนี้แล้วเราก็ยก ยกชิ้น ชายที่เราเย็บซับในติดแล้วเนี่ยมาตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จับตะเข็บนะคะ ย้ำ ย้ำเฉพาะตรงนี้ มีรูด้วยนะเนี่ย เราย้ำนิดเดียวนะคะ เฉพาะตะเข็บนะคะ ไม่ติดตัวนอก ทำเหมือนกันทุกตะเข็บนะคะ เป็นตะเข็บข้าง เนี่ย ตะเข็บข้างที่มีอ่ะ เสร็จแล้วเราจะต้องกลับตัวเนี้ยออกไปนะคะ ทีนี้ มันไม่มีรูนะคะ เราก็ต้องเจาะรูนะคะ เจาะรูตะเข็บข้างของซับใน นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะกลับ ตัวนอกออก กลับออกไปข้างนอก ตะเข็บข้างหรือว่าตรงไหนก็ได้นะคะ ที่มันทำให้เรา ล้วงออกมาได้ เราก็ล้วงนะคะ ล้วงจากซับในที่เราเจาะล้วงออกมานะคะ ค่อยๆดึง นะคะ ดึงไล่ไปไล่มา ถามว่า เอ้า แล้วทำไมเราไม่เจาะให้มันใหญ่ๆไปเลย มันก็ทำได้เหมือนกัน แต่มันจะไม่สวยงามเนาะ ตอนที่เราจะเย็บปิดรูนะคะ กลับออกมาเสร็จแล้วเนี่ย ก็กลับออกมาเสร็จแล้วเราก็มาเช็คนะคะ เราก็มาเช็คตรงสาบ เสียงมันอาจจะค่อยนะ เพราะว่าเราไม่มีไมค์นะคะ ใช้เสียงของโทรศัพท์ เช็คสาบ ถ้าสาบมันยังกลับออกมาไม่แหลมไม่ไม่สวย เราใช้ปลายเข็มหมุด จิกแบบนี้นะคะ เนี่ย ตะกิดออกมานะคะ เสร็จแล้วเราไปรีดนะคะ รีดชายตรงที่เรา ขีดไว้นะคะ เนี่ยที่เราพับขึ้นมาแล้วเราขีดไว้เนาะ เวลาเราเย็บนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะจับนะคะ ซับใน ให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ แล้วเราก็รีด เรารีดชายชายตัวนอกนะคะ ให้เรียบก่อนนะคะ ให้รู้จุดว่า เราอ่ารีดตรงที่เราต้องการต้องการเอาความยาวขึ้นนะคะ เป็นความยาวของเราเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ จับซับในนะคะ ลงมารีดแบบนี้เลย จับซับในลงมาครึ่งหนึ่งนะคะ ให้เขาพับครึ่งหนึ่งแบบนี้ รีดให้เป็น เขาเรียกอะไร ให้เป็นรอยเฉยๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จับเดทนะคะ จับเดทของลูกค้า ยกขึ้นนะคะ ยกขึ้นอย่างนี้ ให้ซับในนะคะ ให้ซับในทิ้งตัวลงให้สุดๆนะคะเนี่ย มือเราตรงนี้จับยกขึ้นนะคะ เนี่ยเขาก็จะทิ้งตัวแบบนี้ แล้วส่วน ซับในเขาจะพับล้ำกันแบบนี้นะคะ ถามว่ามันจะห้อยไหมนะคะ ตัวนอก ตัวนอกที่เรา ที่เรารีดพับแล้วเราย้ำแค่ตะเข็บข้างอ่ะ เขาจะห้อยไหม ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เนี่ย เขาก็จะห้อยลงประมาณนี้นะคะ ส่วนซับในก็จะสั้นอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยก็มีเท่านี้นะคะ จับเช็คดูนะคะ เนี่ยจับตรงคอนะคะ ห้อย ห้อย นี่นะคะ เนี่ย วิธีการตัดชาย ตัดชายเดรสที่มีซับในเย็บกลับนะคะ ไอ้ส่วนซับในที่เราทำให้มันสั้นกว่าเนี่ยมันก็จะ มันจะไม่ตึงนะ ข้างในมันจะไม่ตึงนะคะ แต่ว่ามันจะมีแบบพับลงมาล้ำกันนิดนึง เพราะว่าเผื่อบางทีตัวถ้าตัวในเท่ากันอะเวลาเขาใส่อะมันจะดึง ดึงข้างในหดนะคะ ทำให้ผ้าตัวนอกย่นย่นย่นไม่ทิ้งตัว แต่ถ้าเราทำวิธีนี้มันจะทำให้ ตอนที่เขาใส่อ่ะ อ่า มันจะไม่ ไม่ ไม่ ไม่ทำให้ตัวนอกหดย่นอะไรเหมือน เหมือนบางครั้งที่มันจะมีแบบซับในตึงอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการตัดชายนะคะ ตัดชายที่มีซับในที่งานช่างซ่อมผ้าเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ